บุคคลประเภทที่สองเรียกว่า กตัญญูกตเวที เมื่อ คนอื่น หยิบยื่น เมื่อคนอื่น ช่วยเหลือแล้ว เมื่อคนอื่นอนุเคราะห์สงเคราะห์แล้ว รู้คุณท่านแล้วก็ตอบแทนนี่ยาก เหมือนกับทุกวันนี้ที่อาตมาได้กล่าวในเบื้องต้นนั่นแหละ ลังเทื่อลังที่กับ ผู้ลังคนลังลูกลังคน
รถโพสเออรถโพส
พ่อแม่ส่งเสียให้เราเรียนจนจบ
ทำไม นี่
กว่าสิ
ไอ้มอจอยศาสนา
จบ ปริญญาปริญญา แต่ว่าพอไปทำการทำงานมีหน้ามีตามีตำแหน่งแล้วก็ อายหมู่บ้าน นะอายหมู่บ่อยาก รับบ่ยอมรับพ่อแม่ทุกข์ยากบ่ยอมรับพ่อแม่เป็นเศร้าไห้เศร้าหน้า กันพ่อแม่สิไปหาแหน่กันพ่อแม่ไปเยี่ยมไปยามแหน่ก็ย้านหมู่เขาฮู้จัก ว่าเจ้าของเป็นคนทุกข์คนยาก แต่ว่าตอนที่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
น้อง น้องบูชาน
หาเงินส่ง เสียให้เราเรียนบ่บ่ได้คิด คือทุกวันนี้ โลกทุกวันนี้ สังคมณปัจจุบันนี้เห็นแต่ความเจริญ ถ้าย้อนไปสัก สามสิบปีย้อนหลังนี่ ความเจริญยังไม่มามาไม่ถึง ไม่ออกมันน้องกี่เห็นนี่สิ สิหูเลยว่าความลำบากมันเป็นยังไง ทุกมื้อนี้รถล่าเอียงครับการคมนาคมมันไปได้ง่ายมันก็เลยบ่เห็นความทุกข์ยาก กว่าจะได้กินข้าว สมัยก่อนนี่ไม่ออกอยู่ทั้งหน้า หน้า จำนวนเท่าเก่าอยู่บ่ไม่ออก จำนวนเท่าเก่าคือสิบไร่ นะสมมติ สมัยไม่ออกนั่งอยู่ทั้งหน้านี่บ่พออยู่พอกินดอก นะเป็นหยังยังบ่พออยู่พอกินเพราะว่า หน้ามันบ่งาม ฮอดยามสิเกี่ยวข้าวเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนี่เบิดแล้วข้าวอยู่ในเล้า ต้องไปหาขอบ้านนั่นขอบ้านนี่ต้องหา หน่อไม้หาอันนั้นอันนี้ไปแลก มาเลี้ยงลูก มาเลี้ยงลูกกว่าสิใหญ่เนาะ แต่ว่าทุกมื้อนี่หน้าสิบไร่คือเก่าแต่ว่าข้าวก็เหลืออยู่เหลือกิน เพราะหยังเพราะว่าวิทยาการอิหยังมันเจริญ มีปุ๋ยมีอันนั้นอันนี้เข้ามา ลูกหลานก็เลยบ่เห็นความทุกข์ยากของพ่อของแม่ ก็เลยคิดว่าเอ้ยพ่อแม่บ่ได้มีบุญมีคุณ แต่ก่อนสมัยก่อนก็จะหาเงินได้ห้าบาทสิบบาทส่งลูกไปโรงเรียน ยากลำบาก ยากลำบาก อันนั้นคือสมัยก่อน เพราะฉะนั้นคำว่ากตัญญูกตเวทีเพิ่นจึงบอกว่าหาได้ยาก ถึงแม้ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ก็ตาม คนอื่นที่เขาหยิบยื่นอะไรมาช่วยเราเวลาเขาจะอนุเคราะห์สงเคราะห์ ให้ทึกนึกถึงเจ้าของยามทุกข์ยามยากยามลำบากไม่ออก หันหน้าไปเพิ่งผู้นั้น หันหน้าไปเพิ่งพี่ หันหน้าไปเพิ่งน้องบ่ได้ แต่ว่าเขาไปเพิ่งพาอาศัยบุคคลผู้นั้นผู้นี้ เขาหยิบยื่นมาซอยนั่นแหละ เขาเรียกว่าบุพการีแล้ว บาดนี้พ่อเฮาลืมตาอ้าปากได้ บ่คิดฮอดบุญฮอดคุณพระเจ้า บ่คิดว่าเขาซอยเฮา ลางเทื่อลางที่บางคน นะ บางคนไปให้ร้ายไปเฮ็ดให้เขาเกิดความทุกข์ยากลำบาก นั่นแหละคือคนที่หาได้ยากก็คือการจะตอบแทนนี้จะหาได้ยาก บุคคลที่หาได้ยากในโลก